สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มื้อนี้วันที่15กรกฎาคม 2560 ค่ะ ขวัญเข้าป่าค่ะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆจ้ะ ป่าแม่ขวัญ <laughs> นี่ค่ะ สิมีทางย่างอยู่ค่ะ ทางคนย่าง ทางม้าย่าง เขาเอาม้ามาย่างนำหมู่นี้จ้ะ ค่ะ ป่าค่อนข้างทึบค่ะ หมู่นี้เป็นต้นบักบลูแบร์เด้อค่ะ ทางใต้ บักบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่จ้ะ นี่ค่ะป่า เดี๋ยวแม่ขวัญพ้อเห็ดตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ซุ้มนี้มันเป็นตระกูลเห็ดดินค่ะ ตัวนี้ก็อยากแก้แล้วล่ะ แต่ว่าเห็ดอึดค่ะช่วงนี้ ตระกูลเห็ดดิน เห็ดไข่เฮาแต่ นี่จ้ะ ซุ้มนี่ มันสีพลอยๆค่ะ ตีนมันสิพลอย ตีนมันก็สิพลอยๆ หอมหอม เห็ดดิน เห็ดนาแล เห็ดซุ้มนี่แหละค่ะ จ้า นี่ค่ะ ตัวนี้ เห็ดที่แม่ขวัญเก็บนะคะ ที่คล้ายๆกับตัวนี้นะคะ ขามันสีขาวๆนี่ค่ะ นี่ชื่อมันนะคะ ก็ไปเทียบเบิ่งแล้วก็ศึกษามันแน่ใจก่อนเก็บมากินนะจ๊ะ เอา กระรอกน้อยค่ะ กระรอกน้อยอยู่ต้นพู้นค่ะ ต้นสุดท้ายพู้น เห็นเป็นเงาๆอยู่นะคะ ใกล้ก็บ่ได้ โดดหนีคน กระรอกน้อยนะคะ โดดหนีไปแล้ว ค่ะ มื้อนี้ก็อากาศดีอยู่ค่ะ อากาศก็ประมาณ 20 21 องศาจ้ะ แดดดีค่ะ ก็แม่ขวัญได้เข้าป่าคราวเดียวค่ะ เฮ็ดงานบ่าย 2ค่ะมื้อนี้ จ้ะ ป่านี่ถือว่าชุ่มอยู่ค่ะ ชุ่มกว่าป่าที่แม่ขวัญเข้าประจำค่ะ แต่ว่าบ่มีเห็ด <laughs> แต่ป่านี่ป่าบักบลูแบร์นำจ้ะ บลูเบอร์รี่ก็หลาย บลูเบอร์รี่ป่าหลาย แล้วก็พุ้นล่ะค่ะ หน้าเห็ด หน้าเห็ดดำอะค่ะ เขาเอิ้นทรัตคันทาเล่นล่ะ หน้าเห็ดดำที่เขาตัดขายกันนะคะ นะ มันสิหลายค่ะป่านี่ เดี๋ยวแม่ขวัญพามาเบิ่งค่ะ ก็เห็ดอีกดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเบิ่งทางใต้มันก่อน มันเป็นเห็ดหยัง นั่งหน้าบ่คุ้น เออ นี่ค่ะ เห็ดหน้าตาแปลกๆ แม่ขวัญบ่เคยเห็น เดี๋ยวใส่แยกไปค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดเบิ่งในหนังสือจ้ะ ว่ามันเป็นเห็ดหยัง เรียนรู้ไปนำกันกับแม่ขวัญจ้ะ จริงๆ อันเขาบ่จับนะคะ เห็ดหน้าตาแปลกๆ เขาบ่จับ จับบ่ได้ เพราะว่าเห็ดบ้านนี่พิษหลาย จ้ะ เห็ดหน้าตาแปลกๆ จ้ะ ไว้เดี๋ยวเฮาใส่ถุงแยกไป ไปเบิ่งว่าค่ะ มันเห็ดหยังจ้ะ เดี๋ยวศึกษาไปนำกันกับแม่ขวัญจ้ะ จ้า เฮาแม่ขวัญก็บ่ได้เก่งค่ะ เฮาก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ จ้ะ พ้อเห็ดแปลกๆ อย่าจับเด้อค่ะ เพราะว่าเห็ดบ้านนี่พิษหลาย บางคนเพิ่นว่าจับซื่อๆ นี่วินไปเลย บางคนดมซื่อๆ ก็วินอ้วกแตกก็มี พิษแฮง บางดอกนี่คือเห็ดบ้านเฮา คือแต่ว่ากินบ่ได้ กินแล้วมีข่าวหลายค่ะ ว่ากินแล้วตายบ้านนี่จ้า นี่ค่ะ ตัวที่แม่ขวัญจิ้มเบิ่งค่ะ ขามันสิออกน้ำตาลจักหน่อยนี่ค่ะ ที่แม่ขวัญเก็บมันสิดอกประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าบ่แน่ใจ แม่ขวัญก็บ่ทันได้กินคือกันค่ะ นี่ชื่อมัน ไปศึกษาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะจ๊ะ ค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ว่ามันสิบ่พ้อนางค่ะ นี่ เห็ดเหลือง แต่ว่ามันมนๆ ล่ะค่ะ มนๆ บ่ได้แบบว่าเหลืองสดค่ะ ซุมนี่ซุมอยู่กลางแจ้งสิมนๆ จังซี่ค่ะ สีอ่อนๆ จ้ะ บ่ แต่ทางใต้ก็เหลืองดีค่ะนี่ เห็ดเหลือง จ้ะ เก็บการ เก็บการ จ้า นี่ทางหนึ่ง จุ่มหนึ่งค่ะ เห็ดเหลืองเฮา โอเค บ่ค่ะ เหลืองขาวเรียบร้อยค่ะ แห้งนำ นี่จุ่มหนึ่ง หัวขาวๆ เลย บัวแล้งน้ำเลยค่ะ ฝนบ่ตกค่ะ แห้งคัก นี่หมู่นี่ แห้งแล้ว โอ้ย ตาลิโตนซาด เห็ดแห้งค่ะ เห็ดแห้ง ฝนบ่ลงหลายจักเทื่อค่ะ ทางหนึ่ง หมู่นี่ แห้งหมด เห็ดเหลืองค่ะ ซุมนี่ แห้งจนตาลิโตน